สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับพ่อแม่คูก้าพาแซ่บครับผม มื้อนี้มีเมนูไข่มานำเสนอครับพี่น้อง เดี๋ยวไปรอชมวิธีทำพร้อมๆกันครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีไข่ มีปลากระป๋องครับ แล้วก็จะมีผัก มีหอม กระเทียม พริก มะนาวครับ มื้อนี้เมนูไข่ครับมื้อนี้ อันดับแรกก็ตั้งกระทะเลยครับ ให้ใช้ไฟกลางครับถึงไฟอ่อนครับ น้ำมันเดือดได้ที่ใส่กระเทียมลงไปครับ คนให้เข้าที่เข้าทางสักพักกระเทียมเริ่มหอมเริ่มเหลืองครับ ใส่ปลากระป๋องลงไปเลยครับ ผัดให้เข้าที่เข้าทางครับพี่น้อง เมนูบ้านบ้านครับ เมนูง่ายๆ ทำกินเองที่บ้านได้นะครับ ใครสนใจก็ลงมือทำได้ครับ เบิ่งคลิปไปพร้อมเฮ็ดไปพร้อมครับพี่น้อง เป็นเมนูกินกับข้าวเจ้าครับ ข้าวสวยร้อนร้อนหอมหอมเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากผัดปลากระป๋องได้ที่แล้วพี่น้อง ใส่ไข่ลงไปครับ ปลากระป๋องนี่ก็ตามชอบครับว่าจะเอาเป็นชิ้นหรือสิเอาเป็นเละเละแล้วก็แล้วแต่ครับ หลังจากเทไข่ใส่ก็ตีให้เข้ากันให้ละเอียดครับ คนคนเข้าที่เข้าทางครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้หมาดหมาดจักหน่อยครับ แล้วก็ใส่ปรุงลงไปด้วยซอสหอยแล้วก็ซอสฝาเขียวครับ ตามด้วยน้ำตาลเล็กน้อยครับ หลังจากนั้นก็ค่อยค่อยเซาะเซาะแซะครับ เดี๋ยวมันสิติดหม้อครับ เมนูใจเย็นครับ เร่งไฟแรงเดี๋ยวก็ไหม้ เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยครับ ที่เหลือใส่หอมลงไปครับกับบักพริก แล้วแต่ที่ชอบว่าสิใส่ปลากระป๋องชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ครับ คนให้เข้าที่เข้าทางครับ พลิกไปพลิกมาจักหน่อยครับพี่น้อง เริ่มกลิ่นหอมหอมออกมาจักหน่อย ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พ่อแม่คูก้าพาแซ่บครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็มาบีบน้ำบักนาวใส่ครับ รสชาติมันก็จะออกเป็นคล้ายๆกับยำล่ะครับ ผัดไข่ใส่ปลากระป๋อง เสร็จเป็นที่เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟแล้วครับท่าน มาแซ่บๆนำกันนะครับ